เบียร์นะมันใช้ไฟส่องอยู่เห็นปะ โอ้โหเฮียพ่อมึง กูเอานะผมเอาผมเอาผมอยากเล่นแต่กระสุนผมน้อย
เติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน
เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็นออฟตัสซีโร่เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผม
ไม่ติดเลยวะ อ้าวเฮ้ยเพื่อนคีย์บอร์ดเป็นไรอะ เป็นอะไรเนี่ยพิมพ์ไม่ติดเลยอะพังแล้วมั้งทำไมไม่เข้า Mercular หาของดีๆล่ะเดี๋ยวนี้ก็ใช้กันแต่ Mercular ทั้งนั้นแหละก็ใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ไม่ใช่ละ
ก็เพราะว่า Mercular เขามีแต่ของดีๆ gadget สดใหม่หูฟังร้อนๆโน้ตบุ๊ก พี ซี ราคาก็ถูกใจจัดส่งถึงไวทันใจพี่ๆก็จัดไปเลยซื้อ Mercular เลยครับ Mercular Mercular gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular จำให้ดีนะครับที่เดียวจบครบทุกไอเดียถ้า gaming gear ต้อง Mercular เลยครับ
ไม่มีบอสไม่มี scav ไม่มีอะไรเลย รอบนี้ และนี่คือ quest ของเรา ฆ่าคนเอ้ยฆ่า scav ใต้นี้ ผมอะไรบูลลี่เหรอบูลลี่ผมของผมเหรอ และไม่มีเออ ดูเด้อ เฮ้ยเฮียมีคนเข้ามาก่อนกูไหมเนี่ย เอ้า แล้วเปิดมาไม่มีของได้ไงอะ ใครใคร เอาไว้ก่อน ไม่ไม่ คือเรามาทำ quest ไงไฟจานมาทำ quest แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมายิง scav แบบเมื่อกี้แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ ก็คือจานก็เป็นคนที่ อ่านี่ไง และจานก็เป็นคนที่นั่นด้วยไง ปั๊มแบบชอบอยากจะทำในไว้เนี้ย อยากจะทำ elite skill ไง ตามอยู่เลย ยาวๆแล้วตรงนี้มันคุ้มสุดไงเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะคลิปดูดอะเหี้ยฮาชิบหายเลยวะผมดูมาแล้วทุกคนต้องหาแน่ๆ ทำกากเลยอะผมบอกแค่เนี้ย ทำกาก เนี่ยไอ้เหี้ยกูว่าแล้วไอ้สัตว์กูกำลังโอเคกูรู้แล้วต่อไปเราต้องไปไอ้ที่แพงก่อนเว้ยไอ้อาหารอะไรอ่ะเราอย่าเพิ่งไปเว้ย เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะแม่ง กูได้สองมึงไข่ละเอ้ยมึงกดละกูยังไม่ทันได้แบบ กูยังไม่ทันรวยเลยไอ้สัตว์ กูต้องออกอีกแล้ว แปดสิบเจ็ดไม่น่ามีอะไร มีคนมา เฮ้ยไอเด็กเหี้ยไอห่าเนี่ยโป แม่ง เฮ้ย เกมปะกูจะบอกเลยนะมึงใช้สโคปเหี้ยนี่ควิกกูแบบนั้นไม่ได้หรอกเว้ยไอ้หน้า แล้วไม่มีการตกใจนะไม่มียิงซ้ำยิงเช็คยิงอะไรเลยนะเว้ยแบบแป๊กวิ่งต่อ แอดวาวกูแพ้ เอส วี ดี ระยะใกล้ ประกาศให้โลกรู้ไป ว่ากูมันกาก กำลังจะรวยแต่โดนซะก่อน อ่าฮะ ไม่แย่แต่ก็ไม่ดี เฮ้ย ก็โอเคมีบอสไหมเนี่ยถ้ามีบอสในชานตายเนี่ยป๊อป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  มีนะมันใช้ไฟส่องอยู่เห็นปะ โอ้โหเฮียพ่อมึง ได้ไหม ได้ไหมได้สักคนไหม ได้สักคนไหมไอสัตว์ได้สักคนไหม ผมเอานะผมเอาผมเอาผมอยากเล่นแต่กระสุนผมน้อย ไม่มีสลิม ไม่มีสลิมเหลือง มาละ หมด เจอกู นี่แหละเหี้ยหมาบ้าที่เขากล่าวกันไง มึงรู้ยังอะทำไมเขากลัวหมาบ้า เจอละตัวท้าย ก่อนพี่จะสิบแปดพี่ก็สิบเก้ามาก่อนนะเนาะหมด Give me more, give me more, give me more, give me more. Bro, give me more, give me more, bro, give me more. จี จี easy easy โอ้โหไอ้เหี้ย มันยังไม่ยอมจบ ท้องกูรีบหมดแล้วเนี่ย โอเค รู้ชะตากรรมกูละ สี่สิบปี เฮ้ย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  ว้ายอยากกันได้แบบนั้น เงามาละเงามาละเห็นปะขวาบนอะ แม่งกลัวมันง้างระเบิดมาจัดเลย ลื้อดิหมาบ้ามันก็ต้องลื้ออยู่แล้วปะ ลื้อได้ขอกระสุนก่อน ศูนย์แม็กสองอันอย่างนี้ไม่ไหว มีอะไรจะให้ละไป เล่น เล่นคือเล่น เนตเนตเนต อ้าวได้ดิสัตว์ รู้กันเพื่อน ขอโหดโหดขอโหดโหดขอโหดโหดกว่านี้ ขอโหดโหดกว่านี้ เอาให้มันเดือดกว่านี้ขอเดือดกว่านี้ขอเดือดกว่านี้ขอเดือดกว่านี้ ขอเดือดกว่านี้จะลุมกูเอาให้เดือดกว่านี้ ขอโหดกว่านี้ขอโหดกว่านี้ ไม่พอไม่พอยังโหดไม่พอ เบียร์บ้าโบ สี่สิบปีเก่งแค่ไหนเหี้ยก็แพ้ เอส วี ดี นัดเดียวอ่ะกูบอกเลย โอ้โห ไอ้เหี้ยพวกมึงรู้ของกูหมดแล้วเออ ไอ้หน้าหมา อ๋อฮะ อาฮะ หมด หนูไม่เหลือให้พี่เลยเออ
What? What the fuck?
โอ้ยเหี้ยแรงลงหมดแล้วไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยนี่คือผลของนักสู้อ่ะเหลืออยู่แค่เดียว โอ้โห ผู้พี่แม่งก็เล่นแรงเกิน โอ้โหสว่างไม่ต่าง มีปะลีเดอร์ มี เอาปืนพวกเฮียนี่แหละ รวยเกาะห้าเกาะสี่ ประมาทไม่ได้เลยว่ะ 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 ประมาทไม่ได้เลยว่ะประมาทคือวูบเลยว่ะ โชคดีผมเด็ก reserve เก่า กูเหมือน John Wick อะตอนเนี้ยปุ๊บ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 โยนเอาอีกกระบอกปุ๊บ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 โยน เอาอีกกระบอก นี่กูมาทำอะไร โหล เฮ้ย เอ้า ได้ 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 ได้นะมึง ได้เลย เอา ได้ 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 easy easy ได้ดิได้ดิ สี่สิบปี เมียบ้าโบ ชีวิต เศร้าไหวเฮีย เอา ทำอะไรทำอะไร เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยโกงมึงอยู่ในทุ่งกูมองไม่เห็น ยาโอเค บ้านเก่ากูดีเซิร์ฟอะไอ้น้อง ตอนนี้คือแขนหักข้างหนึ่งยังไม่รู้สึกเจ็บอะว่าไงอะ มีใครกล้าเดินใน ในนี้แบบโฉงชางแบบผมบ้าง ว่าแล้วไอ้เหี้ยนี่ scav มัน drop หรือเปล่าเนี่ยปืนมึงอยู่ปะเนี่ย โอ้ยโอ้ย เย็ด แม่เอ้ย งานหยาบละ สัตว์เอ้ย งานหยาบละ เปลี่ยนเรื่องเลยทีเนี้ยเปลี่ยนหนังเลย ไอ้เฮียนั่น ไอ้สัตว์ไอ้สแกมหน้าโง่ตัวนั้น ไอ้เฮียเฮ้ย กูตายช่างแม่งกูยอมแตก กูจะไม่ทิ้งของกูเด็ดขาด กูจะจมไปกับเรือ
อยู่เป็นลูกเรือ ตายไปกับเรือ
เพน painkiller กูไม่มี กูจมไปกับเรือเว้ย กูอะแจ็คสเปโร่
ก่อนนั้นนะ
โอ้ยโอ้ย โอ้โห กูแจ็คสเปโร่ เซ็งกูแตก ฮะ สแกปเพ พ่อมึงป่านี้เนี่ยนะ
ไปก่อนละ
เฮ้ย จนมาเห็นกับตา ทำมาใจมาเจ็บ